สวัสดีค่ะ ชื่อศรีกัญญาจุลเกตค่ะ อบรมกับศูนย์ภูมิรักษ์รุ่นปัญญามาแววนะคะ ปีที่แล้วค่ะ จริงๆอาจจะเกิดจากที่ว่าเมื่อตอนเด็กๆเนี่ยพ่อกับแม่ชอบพาไปเที่ยวต่างจังหวัด แล้วก็ไปค่อนข้างบ่อยเวลามีเวลาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้เหมือนปลูกฝังความชอบธรรมชาติอะไรเงี้ย ทีนี้ มีช่วงที่ช่วงหนึ่งที่คิดว่าเออแล้วถ้าเราเกษียณแล้วเราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือรู้สึกว่า เอ่อทฤษฎีของในในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยคือสิ่งที่เราชอบคือเราเราต้องพึ่งตัวเองได้ <laughs> ก็ อาศัยกับความชอบธรรมชาติด้วย ก็เลย เลยคุยกับเพื่อนว่าเออเราอยากทำสวนอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้เพื่อนก็บังเอิญเป็นคนในพื้นที่เขาก็เลยแนะนำที่นี้ให้ ก็เลยเป็นที่มาว่าเราเรามีพื้นที่นี้มาทำสวน ที่คือไม่มีความรู้เรื่องเกษตรเลย คือ อาจจะว่าติดลบด้วยซ้ำไป แล้วก็เป็นคนกรุงเทพค่ะ โดยกำเนิดเลย คือทั้งบ้านทั้งตัวของแฟนด้วยก็เป็นคนกรุงเทพเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่เราชอบนะคะ แล้วบังเอิญว่าตอนมาได้พื้นที่เนี้ย เพื่อนก็แนะนำว่าเออลองไปคุยกับอาจารย์ปัญญาศรีอะไรอย่างเงี้ย เพื่อจะจะได้ความรู้อะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ก็กรุณามากเลยก็คือว่าตอนนั้นอาจารย์ก็ให้เราพบเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว แล้วก็อาจารย์ก็ให้คำแนะนำอะไรต่างๆมากมายเลย ตั้งแต่สวนนี้ยังเหมือนกับเป็นดงอะค่ะ เป็นมีแต่หญ้าสูงๆ แล้วก็มีกล้วยกล้วยป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์แนะนำหลายอย่างมากๆเลย จน อาจารย์ก็คือเคยบอกว่าให้ไปอบรมนะที่ศูนย์ภูมิรักษ์อะไรเงี้ย แต่ว่าตัวเองทำงานเลยไม่ค่อยมีเวลา แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วมีโอกาสได้ไปงานกำขาดทุนเงินกำไรบุญนะคะ แล้วก็ได้ลงชื่อไว้ แล้วก็เป็นที่มาว่าได้ไปอบรมปีที่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ รู้จักรู้จักศูนย์ภูมิรักษ์มาตั้งแต่ตอนที่ไปหาอาจารย์เลย แล้วก็อาจารย์ได้ได้ให้ให้ความรู้อะไรในเบื้องต้น แล้วก็บอกว่าให้เดินอาจารย์จริงๆพาพาให้เดินระดับหนึ่งอะค่ะ แล้วก็บอกว่าเออลองให้ไปเดินตรงโซนนู้นโซนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็คือได้ได้ได้เห็นว่าศูนย์ภูมิรักษ์เป็นยังไง แต่ว่าในเรื่องความรู้เกษตรจริงๆแล้วก็คือมาจากการอบรมปีที่แล้ว จริงๆเราตั้งเมื่อก่อนมันไม่มีชื่อ <laughs> มันเป็นสวน ธรรมดามากเลยนะคะ ที่นี่ก็มี สิบสอง ไร่ค่ะ ทีนี้พอทำไปทำมาแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าเราอยากให้สวนของเราเนี่ยมันมีทุกอย่างที่เราชอบ ทุกอย่างก็คือ ว่าอะไรที่เราชอบทานหรือว่ารสชาติของผลไม้มีเปรี้ยวหวานขมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออยากให้มันมีทุกรสชาติทีนี้เอ่อทางแฟนเขาก็เลยคิดว่าเอออย่างนั้นเราเราตั้งชื่อสวนดีไหมเป็นบ้านสวนศรีสับปะรดค่ะ ก็คือมีหลายรสชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ ไปด้วยโชคอะไรอย่างหนึ่งเนาะคือบังเอิญเพื่อนอยู่ตรงนี้ ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ ชอบตรงที่ว่าตอนแรกเลยเดิมทีเนี่ยเคยคิดจะไปภาคเหนือแต่ว่าสุดท้ายเรามามาดูแล้วอ่ะมันไกลมากเลยเพราะเราเป็นคนกรุงเนาะแล้วก็เราก็ยังมีครอบครัวอยู่ที่กรุงเทพเราจะทิ้งไปเลยเราก็รู้สึกว่าเราไม่สบายใจจังหวัดนี้มันดีมากๆเลยตรงที่ว่าเราสามารถมาในช่วงวันหยุดได้อย่างเช่นที่ทำอยู่ทุกทุกตลอดเวลานี้ก็คือมาเสาร์อาทิตย์ได้เพราะว่าไม่ไกลมากถึงแม้หลังๆรถจะเริ่มติดมากแล้วเพราะว่าคนมาเที่ยวเยอะ ความตั้งใจจริงเลยก็คือว่า เราอยากจะมาอยู่ที่นี่ยามที่เราเอ่อไม่ได้ทำงานที่กรุงเทพแล้วนะคะแล้วก็มาอาศัยที่นี่เราก็อยากที่จะแบบว่าพึ่งตัวเองได้ คือหาอะไรที่เรา ปลูกแล้วเราทานได้ในนี้ไม่ต้องแบบใช้จ่ายเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือที่ตั้งใจไว้แล้วก็อยู่กับธรรมชาติอะไรประมาณนี้ค่ะ ปัญหาเหรออาจจะว่าพื้นที่ใหญ่ <laughs> ใหญ่สำหรับตัวเองเพราะว่า ก็จะหนักใจเล็กน้อยในมุมว่าเออถ้าเราไม่มี เราอยู่กันแค่ในครอบครัวเราเราเราต้องทำให้ได้อย่างเงี้ยค่ะคืออาจจะเป็นปัญหาแค่ตรงนั้นเราต้องพยายามหาวิธีที่จะทำให้เราอยู่เองได้โดยไม่ต้องพึ่งใครมากอืมค่ะแล้วก็ถ้าอื่นๆก็จะเป็นในมุมเรื่องของเกี่ยวกับแมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีเนาะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ ต้องแบบ คือทำให้ต้นไม้แข็งแรงว่าอย่างนั้นเพื่อที่จะต่อสู้กับแมลงโดยธรรมชาติได้ คือจริงๆก็ไม่นะคะเพราะว่าคิดว่า เอ่อด้วยงานยังมีอยู่แล้วก็จริงๆเราก็ยังไปไปมาตรงนี้ได้บ้างเนาะไม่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 กระทบซะทีเดียวค่ะถือว่าถ้าเกิดว่าเรา เออจะบอกว่ายังไงดีถ้าเรารู้สึกไม่ปลอดภัยในเมืองกรุงอะ <laughs> เราคิดถึงตรงนี้เป็นที่แรกเลยว่าเฮ้ยเราเรามาทำงานที่นี่ก็ได้นะคือด้วยด้วยสถานการณ์โควิดเนาะแล้วที่นี่ก็ทำให้เราเนี่ยห่างไกลจากเออโรคที่เขาเป็นเพราะว่ามันติดต่อด้วยการที่เข้าไปแบบเจอคนเยอะๆพบปะคนเยอะๆแต่ที่เนี้ยเรามาอยู่กับ บ้านของเราธรรมชาติอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้ต้องเจอผู้คนมากมาย มันก็เลยรู้สึกไม่ไม่กระทบกับรู้สึกดีซะอีกเนี่ย โอ้ ถ้าประสบการณ์ตัวเองเลยนะ <laughs> อันดับแรกเลยคุณต้องมีควรที่จะมีวิชาความรู้ติดหัวไว้หน่อยนึงก่อนที่คุณจะลงมือทำอะไรเนี่ยอย่างพี่เองพี่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเสียดายจังเลยบางทีเราลงมือทำไปแล้วเนี่ยโดยเราไม่ได้ไปอบรมซะก่อนเนาะแล้วบางเรื่องเนี่ยเราเราทำไปแล้วการแก้มันก็จะยากยิ่งกว่าถ้าเรามีความรู้สักหน่อยหนึ่งก่อนที่เราจะ วางแผนหรือว่าเออเราจะทำอะไรกับตรงเนี้ยมันก็จะช่วยได้มากเลยอะค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอฝันใฝ่ ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว